สวัสดีค่ะ เลิกงานตามเคยกลับบ้านค่ะ อากาศดีดี Het is mooi weer.
Oh, er zijn zo'n auto's.
Goedemiddag allemaal. Oh, zo oud auto.
Oh, die komen al van de parkeerplaats af.
Super oud ding. Super เอ่อ pick up เดินทางกลับบ้านค่ะ มินิกอล์ฟมินิกอล์ฟผู้ใดอยากมาตีกอล์ฟกอล์ฟน้อย
Oh.
วันนี้ทำงานไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ Enjoy today. Today need so more.
Ik wel op de hak.
Alleen ฝรั่งฝรั่งแตกหักเสดัด Ik niet. Kleine Thai mensen is
Maar jij hebt vandaag niks gedaan.
niet moe.
Alleen maar gewerkt.
Kijk, hele mooi, kijk. ฝรั่งฝรั่งไถไร่ไถนาแล้วค่ะ รถไถเขาเจ้าดีดีไถแบบมุนแอบแยบเลย ไถมุนแอบแยบ เห็นบ้านฝรั่งไหมคะ สวนหลังบ้านเล็กๆทำเป็นสวนเอาเห็ด เอาเห็ดไปหว่านใส่ให้มันเกิดเห็ด เห็ดผึ้งเห็ดปวก เห็ดสารพัดสามปี ถ้าข้อยอยู่บ้านข้อยข้อยก็สิเฮ็ดคือกันล่ะข้อยสิเอาเชื้อเห็ดไปหว่านใส่ข้อยสิปลูกป่าให้มัน ปลูกป่าสโหนปลูกป่าซัมมะปิ แล้วก็เอาเชื้อเห็ดไปใส่ ข้อยก็จะได้กินเห็ด ที่ข้อยอยากกิน เห็ดผึ้งมันก็จะเกิดตามต้นสโหนนะ ต้นรากสโหนแล้วก็ดอกสโหนมันก็กินได้ เอามาลวกกินกับแจ่วกะปิแซ่บอีหลีอีหลอ แล้วตรงโคนเห็ดน่ะมันก็สิมีเห็ดเผิ้งออก เห็ดเผิ้งก็เอาไปแกง อร่อยกรุบกรุบ เดินทางกลับบ้านนะคะ อากาศดีดี มีแฮงมีแฮง ร่างกายถูกแดดแล้วค่อยมีแฮงยาวๆ ได้รับวิตามินดี A B C D วิตามินดี แต่บ้านอันนี้เขาเอิ้นว่าวิตามินเดไปเดินทางขึ้นทางด่วนแล้วค่ะ รถติดทางนี้ รถติด เขาเจ้าสิไปประเทศเยอรมัน
Druk daar.
ติด รถติด ฝรั่งเตรียมไถนาเตรียมปลูกข้าวโพดแล้ว เอาขี้งัวขี้ควายมาใส่ไร่ใส่นาแล้วก็ไถกลบ เตรียมตัว มื้อนี้รถบ่ค่อยหลายปานใด แสดงว่าคนยังอยู่ในช่วง vakantie อยู่ อยู่ในช่วง holiday เพราะว่ามันหยุดยาวเนาะ หยุดตั้งแต่ ก็บ่ได้ว่าหยุดดอก มันเป็นวันหยุดวันจันทร์ แต่ว่าเขาก็ลาใส่นะ ลาตื่ม ลาวันศุกร์ใส่ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ จั่งซี้นะ ก็สิอังคารแหน่จั่งซี้นะ ถ้าได้หยุดยาวแล้วอากาศมันดี อากาศอุ่นอุ่น สิบเจ็ดองศามื้อนี้ตอนนี้ ฝรั่งมันบ่ค่อยได้พ้อแดด พอแดดมาแล้วเขาเจ้าก็พากันลางาน พากันลาโลด ลาโลดข้อยสิได้ทำโอหลายหลาย ข้อยไว้ท่าละไปลา ลาพู้นปีใหม่ ลาปีใหม่ วันไหนหิมะตกนี่ข้อยคร้านแรง หนาวมันหนาวเนาะ มีหิมะ มีลมแรงแรงอะนะ ช่วง ช่วงเดือนพฤศจิกามันจะมีลม ใบไม้หล่น ลมพายุ ลมแรงแรง พฤศจิกา ธันวา จั่งซี้นะ ขี่จักรยานต้านลม พายุมันสิมาช่วงนี้ล่ะ พายุเข้า ทำให้แบบใบไม้หล่น เมื่อกี้ลืมถ่ายที่เขาทำหลังคาบ้านฝรั่ง เขาเฮ็ดหนาหนาเฮ็ดถี่ถี่เดะ เขาเฮ็ดถี่ถี่เลย ถี่ศอกหนึ่ง เป็นไม้ศอกหนึ่ง ศอกหนึ่ง ศอกหนึ่ง สิเฮ็ดคือเขา เพราะว่าเขาเอาซีแพคมุงเนาะ มุงซีแพค เขาก็เลยเฮ็ดถี่ถี่ บ้านเราก็ควรทำแบบนั้นล่ะ ทำถี่ถี่คือกัน เวลาลมพายุมามันจะได้ไม่บิน เขาเจ้าส่วนมากเขาใส่ใส่ซีแพคนอกจาก นอกจากเป็นคอกวัว คอกวัว คอกหยังเขาใส่กระเบื้องคือบ้านเรา กระเบื้องยาวยาวใหญ่ใหญ่ อ่า โรงงานจั่งซั้นน่ะ โรงงานก็ใช้สังกะสี แต่ถ้าเป็นบ้านก็ใช้ซีแพคนะ เห็นบ่ มันก็จะมีทั้งสังกะสี แต่ว่าบ้านหลังนั้นเป็นโรงงาน โรงงานใช้สังกะสี แต่ถ้าเป็นบ้านใช้ซีแพค โอ้ Twee mensen daar. Zie? I love you. Zit together daar. บ้านพี่น้องข้อย บ้านพี่น้อง บ้านพี่น้อง เป็นป่ารกๆ ป่ารกๆ เห็นบ่ ป่ารกๆ เขาเจ้าอยู่จั่งซั้นล่ะ อยู่แบบ อยู่มาแต่โดนแล้ว อยู่มาหลายร้อยปีแล้ว พิซซ่านอกเตด lekker lekker.
Ja joh, smerig.
Echt lekker pizza. Bijna elke week halen. Pizza eten.
Nice, ja.
Lekker lekker. Vandaag niet zoveel auto. Alles goed vandaag. จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ จะไปซื้อดอกไม้ ซื้อดอกไม้ให้ เพื่อนร่วมงานจะเกษียณงาน เกษียณงาน คู่ปรับ คู่ปรับของข้อย แต่คนไทยใจดี ข้อยใจดี ถึงข้อยสิเคยกัดกันกับเขา กัดกันนะ กัดกัน แต่เขาเกษียณงานข้อยก็ต้องมีอะไรให้เขามั่ง เราก็ทำดีอย่างที่เราเป็น ขอลงคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เดินทางไปเรื่อยๆค่ะ ตรงไปกับแมคโดนัลด์ใครอยากกินแมคโดนัลด์แน่นี่ เห็นไหมป้ายบักสูงๆเลย แมคโดนัลด์เพราะมันเป็นทางด่วน ทางด่วนผู้ใดขี้คร้านเขาเจ้าก็สิขับรถออกมากิน มาแมคโดนัลด์เห็นบ่คะแต่ว่าคนก็ไปเรื่อยๆเด้เห็นบ่เด็กเด็กน้อยเด็กเล็กรถจอด รถก็จอดหลายอยู่เด้รถจอดกินหลายอยู่เห็นบ่นั่นสิบยี่สิบกว่าคันก็เด็กน้อย เด็กน้อยเด็กเล็ก คนก็กินหลายอยู่ คนขี้คร้านทำกับข้าวกับน้ำสำหรับคนเดินทางดอกว่า คนเดินทางเฮ้ยเอา bye bye นะคะ Tot volgende keer. Zie jou nog een keer volgende video. Doei doei. Bye bye ค่ะสำบายดี